เดี๋ยวทำการเก็บล้อกันครับ ปีนมาเกาะกลางเก็บล้อกัน โอ้ โห หมด ไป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  พอดีละ เป็นหลักฐานพอดีถนนก็พัง พอดีรถเสียอยู่ถนนเส้นบางนา-ตราดบางบ่อนะครับ ก็เสียเลนหลัก ก็เลย ไม่มีที่จอดพักนะครับผมก็ต้องยืนโบกรถอยู่ข้างทางครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันล้อหลุดอยู่เลนหลักพอดีเนาะ เลยต้องคอยบอกทางครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับผมก็ ค่อนข้างที่จะ อันตรายนะถ้ามืดมาแล้วตอนนี้เรียกช่างมา service แล้วครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนครับว่ามันหลุดแบบไหนเนาะ บางทีมันขาดตัวนึงมันก็พานให้ทุกตัวขาดไปด้วยนะครับ มันรูดครับผมเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม คือมันรูดออกหมดเลยครับล้อตัวในนะครับเห็นไหมอันนี้คือรูดออกหมดเลยนะ คือไม่ได้ขาดนะน็อตหลักข้างในไม่ได้ขาดนะครับผมขาดอยู่ตัวนึง นี่เห็นไหม เนี่ยครับผมก็ขาดนั่งแท่นไปเลยหลุดออกไปทั้งสองครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูล้อครับผม โน่นครับเพื่อน เพื่อนในช่องนะครับเห็นไหม ล้อ หลุดฝั่งขวา อันนี้คือล้อนึงนะ เห็นไหม ล้อนึงคือหลุดไปทางซ้ายเห็นไหม คือจริงๆล้อขวานะที่หลุดครับผมเป็นตัวแม่นะที่หลุดไปอ่ะ อีกล้อนึงกระเด็นมานี่นะครับผมนี่เห็นไหม ล้อนึงกระเด็นไปทางซ้ายนะครับ ล้อฝั่งขวาหลุด เดี๋ยวดูอีกล้อนึง เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปดูนะเพราะว่ามันอยู่เกาะกลางนู่นครับจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้มองไม่เห็นครับผม เดี๋ยวพาไปดูแป๊บ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ โอ้นู่นครับนู่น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  เพื่อนเห็นล้อไหม นู่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ อันนู้นคือพอดีตอนเข้ามาจังหวะไม่มีรถนะครับเนาะ ก็เลยไม่โดนรถคนอื่นเขา โอ้ถ้าโดนไปแบบ พังเยอะแน่นอนครับผมความเสียหายน่าจะเยอะกว่านี้เนาะโชคดีมากครับผม เดี๋ยวระหว่างรอเรา ไปโบกรถ ข้างหลังก่อนเพราะว่ามันจะมืดแล้วนะครับเนาะ ก็มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่ารถที่เขาวิ่งมามันเป็นทางหลักด้วย ก็เดี๋ยวจะไม่เห็นสัญญาณเพราะว่าเราไม่มีกลวยตั้งนะครับ คือผมเอารถผมมาบังไว้ก่อนครับผม แต่เราก็ต้องไปยืนโบกหลังรถอยู่ดีนะครับ เพื่อให้สัญญาณนะครับว่ารถเสียอยู่นะครับ เดี๋ยวทำการเก็บล้อกันครับ ปีนมาเกาะกลางเก็บล้อกัน โอ้ย ล้อหนึ่งคืออยู่เกาะกลางนะครับผม อีกล้ออยู่คู่ขนาน สองล้อครับผมแยกทางกันเนาะ
ฮะ
อยู่คู่ขนาน แยกทางไง
ฮะ
มันแยกทางอยู่แล้ว
ดีนะมันไม่เข้าไปหาก็มึงเอ้ย
มาไม่แรง
ไป
ทำไมแรงมันไปแล้วเนี่ย
เอารถแต่รถต่อขึ้น เอาล้อเอาแนวล้อขึ้นรถก่อน
ฮะ จะเอาขึ้นยังไง
มันวิ่งไม่ได้อยู่ขับเดี๋ยวเขาไปเลยไปจอดรถ
เหรอ
เออวิ่งได้
เอาเลยเหรอ
เออ
เออ
จอดนี่มันอันตรายเลยเหี้ยแม่งหลามมาเอ้า
เอาโอเคไป
ไปไม่จอดไม่หลับ
เดี๋ยวทำการยกล้อครับผม ยกล้อกัน เรียบร้อยหนึ่งล้ออีกหนึ่งล้อครับหนึ่งล้อนี่ โอ้ เอามายังไงพี่เจ้า
นี่แหละไปยังเดิมเนี่ย
โอ้
แต่พี่จะวิ่งเข้าไปก็มาลำบาก
จะขึ้นได้ไหมอ่ะ
ฮะได้
จะขึ้นได้ตรงเนี้ย
แล้วมันก็ไม่บอกกูนะ
ฮะ
เอาไม่บอก ไปทำไมทำไง
เอาแล้วมา
ไป
เอาเลย
เฮ้ยกูจะกูไงโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวรอกันเรียบร้อยเอามาแล้วครับนี่สองล้อ ครบ แม่ยางเต็มด้วยนะ ยางเต็มด้วยนะเนี่ย ขยับรถ
ไม่ใช่
ออกไปก่อน
เอารถไปนู่นดีกว่ามั้ง
ฮะ เดี๋ยวเอาไป บดไปเลยบดไปนู่นแหละ
ลากไปได้ยิงจากเขาไปเลย
วิ่งแต่แค่นั้นไป
มันไปได้
เดี๋ยวมันจะดึกเดี๋ยวมันจะทำงานลำบากเพราะมันอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ตัวเขาก็ ใช่เพราะมันอันตราย
เดี๋ยวเรายก
เดี๋ยวมันจะมาเล่นเราเอาว่าวางนี่แหละ
ได้ไหมล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็เอามาไปแก้
มาไว้นี่นะ
เดี๋ยว
ไป
ยกใส่รถกระบะไปเลย
ไป ไปจับรถไปเลยไป เรื่องเขาทำงานลำบาก
ฮะ
เดี๋ยวเขาทำงานลำบาก เราไปจอดนู่น
เดี๋ยวโทรไปบอกเขา
ไป จับรถนู่น
ไปดิขยับดิไปดิ เพราะว่ามันดึกแล้วครับไม่มีสัญญาณไฟมันจะอันตรายมากนะครับก็เลยต้องขยับรถไปคู่ขนานกัน ก็คือบดไปเลยครับผม บดไปก่อนดีกว่ามันไม่ปลอดภัยอะเนาะ เดี๋ยวค่อยกลิ้งล้อตามไปก็ได้ครับเดี๋ยวรอช่างด้วยครับผมช่างยังไม่มาเลย เดี๋ยวผมเขาขยับรถออกคู่ขนานไปก่อน เดี๋ยวค่อยมากลิ้งล้อเอาดีกว่าครับผม เนาะ ลากครับผม มันพอมาถึงสะพานมันขึ้นไม่ได้ครับมันฟรี ตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับต้องรีบลากออกไปไว้ข้างทาง อันตรายมากๆเลยครับ ลากมา จอด ไหลทางแล้วนะครับตรงสะพานเนาะ เมื่อกี้ไปขวางเลนหนึ่งเลนนะครับผมก็เลยต้องลากมาแล้วครับ อันตรายครับผม เดี๋ยวเดินไปเอายางก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะยกขึ้นรถเอานะผมอยู่ไกลมากเลยครับ เดี๋ยวไปเข็นมาไว้ใกล้รถก่อน ไม่เยี่ยม ไม่เยี่ยมเลย นะฮะ ไปแล้วสองล้อ เดี๋ยวโบกรถก่อนนะครับผม ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ เพราะมันเป็นทางหลักด้วยครับผม มาแล้วครับช่างครับ ช่าง service ไปผิดทาง เป็นเลน
มันรูดออกมาเลยเนี่ย
มันรูดออกหมดเลยดิ วินิจไว้ไง ทำไงต้องทำไง
ฮะ
ต้องทำไง
นี่เหรอ
เออ
ก็ว่าจะซ่อมนะ
เหรอ
เปลี่ยนครับเปลี่
เปลี่ยนไหม
ยนดุมครับ
เปลี่ยนคนขับไหม
เปลี่ยนคนขับด้วย
<laughs>
ยอม
เออ ทำการ
จริงเหรอ
เซอร์เวย์ดูก่อน เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอาไปลง YouTube นะน้องติดตามพี่ด้วย
ช่องอะไร
เอาดูหน้าตาเนี่ยดูช่างครับ อันนี้ช่างผู้ชำนาญการครับเนี่ย <laughs>
ยูทูบช่องอะไร
เออ YouTube
ช่องอะไร
ฮะ
ช่องอะไร
รถบรรทุกดิ
รถบรรทุกเหรอ
เออ สมบูรณ์การยางครับชื่อนี้ไม่ต้องเป็นห่วง service ตลอด24 ชั่วโมง ฮะ อะไรนะ <laughs> ทาง20 โลทำให้มันเป็น100 โลได้บ้าหรือเปล่า ก็รอเปลี่ยนล้ออย่างเดียว อะไรนะ
ถ่ายวิดีโอมึงดิ
นี่ครับอุปกรณ์ ครบ รออย่างเดียวครับผม โอ้ โห หมด ไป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  พอดีละ เป็นหลักฐานพอดีถนนก็พัง อะไรอะไร
อัดอยู่กันนะครับ
อย่านะอย่านะมีหลักฐานนะบอกก่อน <laughs> ฮะ <laughs> โอเคครับผมทีนี้ก็เป็นหน้าที่ ของช่างแล้วนะครับทีนี้ ทีนี้ก็หมดวาระของผมแล้ว ผมก็ต้องกลับบ้านแล้วครับผม เพราะว่าผมต้องไป เอารถอีกคันนึงไปซ่อมเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ น่าจะจบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ